จุดดำน้ำชอบที่สุดในไทย
ลิชลิวค่ะ
จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในต่างประเทศ เอาสั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงให้คิดก่อน คิดก่อน
คิดก่อนเหรอ
ๆจุดดำน้ำที่ชอบที่สุด
พะเราค่ะ
พะเรา มีคำถามน้องพลอย
ค่ะพี่
ถามไวตอบไว จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในประเทศไทย
ชอบที่สุดในประเทศไทยชอบ
เร็ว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 
Elephant Head Rock ค่ะ
Elephant Head Rock ซิมิลัน
ใช่แล้ว
โอเค จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดของต่างประเทศ
จุดดำน้ำที่สุดของประเทศโอ้โหชอบวูฟค่ะวูฟกับดาวินที่กา
โอ้กาลาปากอส
ทำเร็ว
dive site ที่ชอบที่สุดในประเทศไทย
ๆชอบซิมิลัน
โอเค dive site ที่ชอบที่สุดในต่างประเทศ
ชอบซิมิลัน
ต่างประเทศ
ล้อเล่น dive site ชอบที่สุดในต่างประเทศไม่รู้ว่า
เร็วๆตอบเร็ว
ไม่ได้ เออราชาพัฒน์
ๆโอเค ขอบคุณครับ
ตอบไม่ทันเลยตอบเร็วๆมันตื่นเต้น
จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในไทย
ที่ชอบที่สุดซิมิลัน
ซิมิลันโอเคจุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในต่างประเทศ
ฮะบาหลี
บาหลีนะครับ จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
ในไทยที่ชอบที่สุด
เร็วๆอย่าคิดนาน
หลายคนคงตอบว่าลิเชลิวใช่ไหมครับ ชอบตาชัย
ตาชัย
ครับ
ตาชัยที่เป็นอะไรกับตาอยู่
เป็นคนเอาพุงปลาไปครับ
โอเค จุดดำน้ำในต่างประเทศที่ชอบที่สุด
ราชามพันธ์ครับ
โอเคราชาครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไปครับไปครับ
ครับผม
จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในไทย
ลิชลิวครับ
ไม่ต้องคิดเลย
ครับ
จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดของต่างประเทศ
ช็อตกันครับ
ช็อตกันโคโมโดโอเคขอบคุณครับ
ครับผม แค่นี้
แค่นี้โอเคนะจุดดำน้ำในประเทศไทยชอบที่ไหนมากที่สุด
เกาะห้าลันตาครับ
เกาะห้าโอเคครับผมเกาะห้าเกาะลันตาแล้วจุดดำน้ำในต่างประเทศที่ชอบที่สุด
เออดำไม่ค่อยเยอะแต่ต้องบอกว่ามาลดีฟครับ
มาลดีฟ
ไม่
เฮ้ยไม่ได้ดิ
คอมโมโดคอมโมโด
เยอะละ
คอมโมโด
โคโมโดโอเค dive site ไหน
ไอที่ไอ cleaning station ที่เห็น manta
ช็อตกัน
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ครับ
อ๋อ
กำลังมากาซ่า
มากาซ่าที่ไหลยาว
ที่ไหลแบบ
เพิ่งไปมา
ไหลแบบไม่น่าเชื่อว่าเขาให้
ที่ไหลที่ไหลเป็นกิโลเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
ชอบชอบชอบ
โอเค
ไม่เอาอีก
โอเคนะครับดูเสื้อเสื้อคนน่ารักกลับมาได้
เขาไม่ดูหน้าว่ะ
สวัสดีครับพี่หลุย
สวัสดีครับ
มีคำถามถามไว้ต่อไป
ครับ
ถามได้ให้100
ครับ
ตอบได้ให้100
ครับ
จุดดำน้ำในประเทศที่ชอบมากที่สุด
ลิชลิวค่ะ
ลิชลิวจุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบมากที่สุด
ราชาพัฒน์ครับมาเลเซียกัน
โอ้เมลิซากันได้เหมือนกันเลยน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
สมัยสาร
สาร
นี่
จุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุดหนึ่ง
โอกินาวา
โอกินาวา เอาครับ สวัสดีครับพี่ดำครับ
สวัสดีครับผม
มีคำถามครับถามไวตอบไว
มา
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
สมัยสาร
โอเค จุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด เร็วๆพี่อย่าคิดนาน
อะไร
หนึ่ง สอง
เดี๋ยว
ต่างประเทศ
ใช่
เอาเร็ว
อ่า
5 4 3 2เอาชื่อแรกในใจเอาแวบมา
อ๋อต้องเป็น
แวบแรกมันต้องเร็วแล้ว
ไม่มีเลยเหรอ
หนึ่งที่อ่าน
หนึ่งที่เดียวกันโอเค ขอเป็นสิบาดัน
สิบาดาลโอเคขอบคุณครับ
แค่นี้
ครับจุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด ชุมพร จุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด ที่สบาย
ชุมพร
ฮะ มาลดีฟโอเคขอบคุณครับ สัมภาษณ์ถามเร็วน่ารักอันนี้ คุณโน้ตแจนโนริพินเซสถามเร็วตอบเร็ว
ครับ
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
เรือหลวงช้าง
เรือหลวงช้างตราดนะครับ จุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด
Liberty Wake ครับ
อ๋อบาหลีตูลัมเบนโอเคขอบคุณครับ
ที่บาหลีใช่
ถามไว้ต่อไป
ถามไปต่อไป
ครับตอบได้ให้100ตอบไม่ได้เสีย100
ฮะ
โอเค จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอเคจุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด ถามไว้ตอบเร็ว
ว่าช็อตกัน
เร็ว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 อะไรนะ
ช็อตกันช็อตกันช็อตกัน
โอเคโคโมโด โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ถามเร็วตอบเร็วครับพี่บาสครับ
ครับพี่ ครับ
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
ครับ
มาจุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด
ผมอนุญาต
เร็ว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 
หนึ่งบาตูบาลองครับ
โอเคโคโมโด
ครับ
ไม่ใช่ของ
เอาเริ่มเริ่ม
แฟนทีม ออกกล้อง
ไม่ไว้ใจแม่ไม่ไว้ใจมาก
จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในประเทศไทย
จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดลิชลี
ริชลิวโอเคจุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในต่างประเทศ ถามไว้ต่อไปเร็วหนึ่งสองสาม
เยอะมากเลยทุกที่เลย
ที่เดียว
อลอกาลาปากอสราชาอัมพัทโคโมโดไม่เลือกค่ะเราขายทุกทริป
ที่เดียว ที่เดียว ที่เดียว
1 เดือน international trip ทุกที่ชอบหมดเลยค่ะ
ให้เลือกที่เดียวครับในใจแวบขึ้นมาในหัว
เดี๋ยวส่งอีเมลไปบอก
ที่เดียวที่เดียวที่เดียว
ที่เดียวจริงเหรอ
เออ
เลือกไม่ได้จริง
ไอ้นี่อยู่นี่นะ
ที่เดียว
เราขายทุกทริปเราเลือกไม่ได้สักทริปเลยค่ะ
ที่เดียว ที่เดียว แล้วเป็นโพ
กาลาปากอสเรามี2026นะคะ
ยังไม่เอาไปด้วยใช่ไหม
ที่เดียว
ก็เลือกแล้วไงบอกไปแล้วไงก็เลือก
กาลาปากอส
ออกกันแล้วก่อนโอเคขอบคุณครับ
มีทริปด้วย 2026
ทำคอนเทนต์
ครับผม
ถามครับ
ว่า
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด เร็วๆห้ามคิดนาน เร็วหนึ่งสองสามตอบตอบเร็ว
ไม่ตอบไม่ตอบชอบทุกที่ชอบทุก
หนีไปแล้ว
มึงต้องตอบเอาที่หนึ่ง
ที่ เอาใหม่คัดเอาใหม่
เอาที่หนึ่งเอาตอบเลย
อ่ะได้เริ่มใหม่เริ่ม
จุดดำน้ำที่ชอบ
ในไทย
ลิเชลิว
ริเชลิวโอเคต่างประเทศ
โคโมโด
โคโมโด
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
หนึ่งไป
ไม่ได้ของ
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
จุดดำน้ำในไทยชอบลิชลิวค่ะ
เร็วๆ จุดดำน้ำในต่างประเทศที่ชอบที่สุด
ชอบราชาพัฒน์ค่ะ
ครับ
อ๋อทำอะไรนะครับ
ถามครับ
ครับผม
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
น้ำในไทยชอบ
เร็ว
อร่อย
ๆอร่อย ในไทย
อ๋อในไทย ในไทยเหรอครับ ลิชิลิว
ริชลิวโอเคต่างประเทศ
ต่างประเทศเหรอครับ อร่อยครับ
อร่อยรออะไร
อร่อย
เอาครับ
แล้วอีกคนนะครับ
เร็วๆ
เร็วๆ
ชุมพรโอเค จุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด
อร่อย
อร่อยเหมือนกันไปมาด้วยกันโอเค
เป็นรอด้วยครับ
ขอบคุณครับ คุณครับผมคุณนายครับผมโอเคมีคำถามครับสั้นๆ
จัดไป
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
ที่ชอบที่สุดใช่ป่ะ
แต่ที่นาน
ริชลิวจบ
ริชลิวโอเค
หนึ่งในใจ
จุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด
ราชาพัฒน์ราชาพัฒน์ตอบแบบไม่คิดเลย แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะไปกาลาปากอสผมยังตอบไม่ได้ว่ากาลาปากอสเป็นยังไง ยังไม่รู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
คุณเบนครับ
ครับผม
เซาสกี
อยู่ด้วย
ติดต่อผ่าน
เซาสกี
ไม่ใช่เหรอ
ไลน์แอดนะครับ
ไม่ใช่
@rocker นะครับผม
ถามว่าต่อไปได้
นะครับ
จัดไปจุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในประเทศไทย
ถ้าติดต่อไป
เซลล็อก
self lock คืออะไรวะ
self lock ไง
self lock คือตัวเราเอง self lock
ใช่ self lock เราจะล็อกไม่ให้ไปหาคนอื่นอะไรครับเนี่ย
self lock
self lock
จุดดำน้ำที่ชอบที่สุดในประเทศ
กวางมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มาลาปาสกัวยาว
อย่า
คุณกวาง
ไปเจอ
พ่อด้วยนะคะ
วันนี้อะไรนะบูซิกแพคใช่ไหม
ใช่ครับนี่
ไม่ใช่
กางเกงในแดงด้วย
ซิกแพคซิกแพคนะครับผมคำถามเหมือนกันแหละ
ครับผม
ถามครูดำน้ำนะครับจุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
สำหรับผมก็
อย่าหล่ออย่าหล่อ
นี่สมัยสารไง
ชอบตรงไหนวะ
มันเป็นที่ที่ผมทำเงินได้มากที่สุดครับ
ทำไมขายยา
สอนนักเรียนเป็นที่เริ่มต้นของทุกคน
โอเค
ใช่แล้วจากนั้นเรา
เป็นไดไซครู
ใช่ครับ
ถ้าจุดดำน้ำต่างประเทศ
ผมชอบที่สุดก็โคโมโด
โคโมโดอีกแล้ว บาลูโบตองโอเค วายรอบยัง
รอบแล้วครับ
ตรงนั้นน่ะสวยได้ตรงนี้มีร้านกาแฟอยู่ตรง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอขอบคุณครับ ถ่ายตอนมาทำงานนี่แหละ พี่เติ้ลครับ
ครับ
ได้ยินสปายครับ
ชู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 ธงชูธง
เปล่าไม่ได้จะให้ขายของมีคำถามเร็วๆ
ครับ
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด
จุดดำน้ำในไทยที่ชอบที่สุด ลิชิลิวครับ
จุดดำน้ำต่างประเทศที่ชอบที่สุด
โคโมโดครับ บาตูบาลองบาตูโบลองบาตูโบลองนี่ บาตูโบลอง
โอเคสวยจริงสวยจริงโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่หลุย
สวัสดีครับ
พี่หลุยครับผมขอสอบถามครับ จุดดำน้ำในไทยที่พี่หลุยชอบที่สุด
ผมชอบลิชิลิว
ลิชิลิวร็อก
ที่หนึ่งเลย
again
เพิ่งไปมาปีนี้ ดีมากๆหนึ่งในครั้งที่ดีที่สุดในชีวิตเลยครับ
จุดดำน้ำต่างประเทศที่พี่หลุยชอบที่สุด
ถ้าพี่ชอบดำน้ำต่างประเทศนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาแบบไปแล้วเจออะไรแน่นอนผมชอบมาลดีฟ มาลดีฟสนุกนะตื่นเต้นเร้าใจเจอสิ่งแปลกๆตลอดเวลา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ